สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพระพุทธเจ้าขอมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจ ตลอดชั่วชีวิตกับชั่วกับชั่วกันนะครับ เมื่อนี้ลุงโยขอประกาศเจตนารมณ์ว่า ขอมี YouTube ช่อง dhamma slave หรือ ธรรมธาตุนี่ครับเป็น มรดกชิ้นหนึ่ง ในกระบวนการที่ลุงสิมอบให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคตเมื่อได้สร้างไว้สมบูรณ์แล้วนะครับ ฉะนั้น ทรัพย์สมบัติทั่วไปก็มีอิฐหินปูนทรายดินที่ดินที่ดอนก็ว่าไปนะครับแต่มรดกชิ้นนี้ซึ่งถือว่า เป็นมรดกที่มีคุณค่าสามารถศึกษาเพื่อความหลุดพ้นบ้าง หลุดพ้นทางอารมณ์ให้ชีวิตมีความสุขอยู่บนโลกนี้แล้วก็โลกหน้านำนะครับฉะนั้นสำหรับลุงเองเราถือว่ามีความหมายมากนะครับ มีความหมายสำหรับลุงมากนะครับก็เลยอยากฝากธรรมะช่องนี้ไว้อยู่ในอ้อมใจของพี่น้องนำนะครับ DHAMMA แล้วก็วักไปนิดนึง SNAV นะครับธรรมสราบนะครับ ฝากไว้นะครับ กด ซับสไครต์กดติดตามแน่ขี้ข้านบอกลูกบอกหลานขี้ข้านสอนหลาน ก็ พอที่ฟังภาษาได้ ก็ ให้มาฟังนะครับไปเปิดไปฟัง อาจจะให้ค่าขนมหล่อบ้างนะฟังแล้ว ลุงโย่เฒ่าๆแล้วว่าจังไดแน่ก็เป็นแผนหลอดหล่อนะครับให้ มีคุณธรรมนะครับ ให้ค่าขนมแล้วสอนว่าจังหน่อยแน่มาสอนแม่แน่มาสอนยายแน่ลูกก็จะได้ฟังความเห็นไปนำนะครับมือหนึ่งเขากลายเป็นของเขาแล้วเขาก็สามารถตอบได้เว้าได้นะครับมีความเห็นได้นะครับการที่มนุษย์ที่หลุดพ้นก็ประตูบานแรกก็คือความเห็นถูกต้องนั่นเองนะครับแม้แต่องค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ยังว่า ท่านติดกระดุมเม็ดแรกถือเม็ดอื่นมันก็ถือไปเบิดนะครับฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็ต้องประตูอันแรกก็เห็นซะก่อนนะครับคันบ่เห็นว่าชีวิตเป็นทุกข์ก็บ่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ไป ตายไปก็เวียนว่ายตายเกิดบ่สุดบ่สิ้นจักเทื่อนะครับเข้าไปอยู่ในท้องแม่อีกนะครับ เกิดมาเลี้ยงแล้ว9 เดือนคลอดมามากินมาอยู่มาสู่ทนชีวิต บางเทื่อโชคบ่ดีถือกิเลสลากข้อไป ไปผูกคอตายไปฆ่าไปแกล้งคน ก็เฮ็ดบาปตกนรกสั้น อบายภูมิลึกๆไปนะครับ ฉะนั้นลูกหลานก็ดี หรือคนที่เฮาฮักก็ดีถ้าแม่นไปแล้วได้มีโอกาสที่ เกิดมาเป็นชีวิตมนุษย์แล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่าควรจะได้กำไรควรจะได้อรรถประโยชน์จากการเกิดเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์นี่แหละเป็นผู้สอนได้ มนุษย์นี่แหละเป็นเวไนยสัตว์นะครับก็ขอให้ เฮาได้เป็นเวไนยสัตว์อีหลี มาได้เฮียนฮู้ว่าชีวิตจริงๆแล้วนะบ่มีหยังนะครับ เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแต่ว่าสิ่งที่บ่ดับไปนี่คือกิเลสนะครับซึ่งอาจจะมาจากภพภูมิก่อนๆที่เฮาได้มาหรือว่าเฮาสร้างในปัจจุบันนี้บ่แม่น แต่หลังมาตืมเอาอีกตืมมือตืมเกียร์อีกนะครับ ฉะนั้นก็ เฮาสิได้รู้จักทางแล้วเฮาก็จะทำลายอวิชชาลงนะครับให้เกิดอวิชชาขึ้นโตวิชชานี่ล่ะที่เป็น อย่างกำลังภายใน ให้เฮาชนะผ่านพ้น กระแสของโลกผ่านแสงกระแสของแรงดึงดูดของโลกเข้าสู่ภาวะอันเป็นนิรันดร์ คือภาวะสะศูนย์ทางอารมณ์นั่นเองนะครับคือภาวะนิพพาน การมีธรรมอยู่บนโลกนี่ก็เป็นความสุขนะครับ การมีธรรมแม้ชีวิตล่วงไปแล้วก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าความสุขจากการแสวงหาธรรมะนั่นการมีธรรมะน่ะเป็นความสุขจาก เหนือกิเลสทั้งปวงนะครับคำว่ากิในภาษาอีสานแปลว่าสั้นๆนะครับเลสไน เลสก็คือเลสไน ความสุขอันสั้นๆดูเหมือนเลสไนเมื่อหน้ามันบ่ได้มันก็ต้องมาหาอีกสับเปลี่ยนเวียนวนอยู่หั่นล่ะทั้งสุขทั้งทุกข์แตกต่างกันไปนะครับแต่เฮามื้อนี้เฮาบ่อยากพลาดพากจากกับลูกกับเต้ากับครอบครัวเฮาก็ให้ลูกปฏิบัติธรรมนะครับเฮาก็จะไปพบกันอยู่ใน ปลายทางที่เฮาจุดนัดหมายนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไปบ่มีสาระบ่มีแก่นสารปล่อยลูกเต้าไปนะครับ ต่างคนก็ต่างสัตว์เสพเนจรไปตามแรงกรรมลุงก็คิดว่าบ่มีทางดีดอกบ่มีทางที่เฮาได้พ้อกันนะครับ ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมของลุงก็ถือว่าของทุกคนก็ถือว่ามีความหมายนะครับขอให้ เฮาจงพ้อกับธรรมะสวัสดีมีสุขมีชัยนะครับลุงก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้แน่ครับเพื่อใส่แนะนำลูกหลานเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจสำหรับเจ้าของนั่นล่ะโดยเฉพาะชาวพุทธควรจะรู้จักว่าพระพุทธเจ้าสอนหยังสอนแล้วเฮ็ดจังใด การมีทุกข์มันเป็นจังใดการสิออกจากทุกข์สิเป็นจังใดเพราะการหมดทุกข์แล้วมันสิเป็นจังใดนะครับ ก็สาระของพระพุทธศาสนาก็อยู่แค่นี้ครับ ขึ้นกับคำว่ารู้หรือไม่รู้ถ้ารู้ก็เดินถูกทางถ้าไม่รู้ก็เดินผิดทางนะขึ้นอยู่กับประตูบานแรกเองนะขอธรรมสวัสดีขอคุณพระพุทธพระธรรมจงคุ้มครองท่านและครอบครัวสาธุ สาธุสาธุ